วันนี้ในอดีตบนอวกาศ สาม มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นี่คือวันที่นักบินอวกาศชาวอเมริกันคนแรก คุณ Ed White สามารถเดินบนอวกาศได้เป็นคนแรก ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของมนุษยชาติในยุคแห่งการสำรวจอวกาศเลยนะครับ เมื่อคุณ Ed White นักบินอวกาศของ NASA นะครับ กลายเป็นชาวอเมริกันคนแรกที่ได้เดินออกไปในอวกาศ หรือสิ่งที่เรียกว่า Space Walk นะครับ แต่เขาไม่ใช่คนแรกของโลกนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนท้าย การออกไปทำกิจกรรมนอกยานอวกาศนี่นะครับ เขามีศัพท์เรียกอยู่ครับ ชื่อว่า อี วี เอ นะฮะ ย่อมาจาก Extra Vehicular Activity นะครับ คือการที่นักบินอวกาศเนี่ยต้องออกไปทำงานนอกยานอวกาศ ออกไปสัมผัสกับอวกาศโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็มีแค่ชุดอวกาศกับสายนิรภัย เชือกนิรภัยเส้นเดียวเท่านั้นนะฮะ คุณ Ed White เนี่ยนะครับ ก็ได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกันกับผู้บัญชาการที่ชื่อว่าเจมส์แม็กดิวิตนะครับ บนยาน Gemini โฟร์ ซึ่งเป็นภารกิจในโครงการ Gemini ของ NASA นะฮะ โดยการออกนอกยานครั้งนี้นะครับ คุณ Ed White สวมชุดอวกาศพิเศษที่เชื่อมต่อกับยานด้วยเชือกนิรภัย แล้วก็จะมีปืนขับดันแก๊สขนาดเล็กนะฮะ ที่เอาไว้ยิงเพื่อให้เขาสามารถบังคับทิศทางและเคลื่อนตัวในอวกาศได้เล็กน้อยนะครับ คุณ Ed White เนี่ยลอยตัวอยู่นอกยานอวกาศประมาณ ยี่สิบสาม นาที โบกแขนโบกขาเหยียดขาว่ายแหวกว่ายไปมาตามอวกาศนะฮะ ซึ่งเขาอธิบายว่ามันคือความน่าตื่นเต้นจนไม่อยากจะกลับเข้าไปในยานเลยนะครับ ช่วงท้ายเนี่ยตอนที่เขาจะต้องถูกกลับเข้าไปนะฮะ ปฏิบัติภารหน้าที่เสร็จแล้ว เขายังพูดเลยว่า I'm coming back in and it's the saddest moment of my life มันคือช่วงเวลาที่เศร้าที่สุดที่เขาจะต้องแบบกลับเข้าไปในยานนะฮะ แต่ผมว่าคุณ Ed White น่าจะเศร้ากว่าถ้าคุณ Ed White กลับเข้ายานไม่ได้ <laughs> คือการกลับเข้ายานได้เป็นเรื่องดีนะทำให้คุณกลับลงมาบอกคนได้และคุณกลับมาภูมิใจได้ นะฮะเพราะว่าในตอนกลับเข้ายานเนี่ยนะฮะเกือบแล้วนะฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้นะฮะก็คือคุณเอ็ดไวท์เนี่ยนะฮะมีปัญหากับกลไกของประตูครับไม่สามารถปิดและล็อกประตูได้นะฮะซึ่งถ้าปิดและล็อกประตูไม่ได้ แล้วเปิดเข้าไปในยานเลยอาจจะทำให้ในตัวยานสูญเสียแรงดันอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ย เสียชีวิตกันหมดเลยอยู่ในนั้นนะฮะแล้วไม่สามารถเดินทางกลับโลกได้ โชคดีมากๆครับตื่นเต้นเพียงเล็กน้อยสุดท้ายทั้งคุณเอ็ดไวท์และผู้บัญชาการแม็กดีวิทนะครับก็สามารถแก้ปัญหาและปิดประตูได้สำเร็จนะครับคุณเอ็ดไวท์ก็กลับเข้าสู่ยาน Gemini โฟร์ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็บันทึกเป็นหน้าประวัติศาสตร์เลยว่า อเมริกาเนี่ยมีมนุษย์คนแรกที่เดินในอวกาศได้สำเร็จในวันที่สามมิถุนายนหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยโดนสหภาพโซเวียตนะครับชิงตัดหน้าไปก่อนครับ เพราะว่าอเล็กซี่ลีโอนอฟนี่ของสหภาพโซเวียตนะครับ เขาไปก่อนแล้วครับปีเดียวกันเลยสิบแปดมีนาคมหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นเอง ลีโอนอฟได้ออกไปเดินในอวกาศทำ spacewalk ออกก่อนแล้วเป็นคนแรกของโลกด้วยนะฮะ โอ้โหแต่ว่าลีโอนอฟก็ตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> ออกไปแล้วเนี่ยชุดอวกาศของเขามันพองครับ เขากลับเข้ายานได้ลำบากมากๆเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้อีกแล้วโอ้โหสองเหตุการณ์ติดกันเลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นสามเดือนนะฮะคุณเอ็ดไวท์ก็ทำตามนะฮะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเนี่ย สหภาพโซเวียตกับอเมริกาเนี่ยนะฮะโอ้โหขับเคี่ยวกันเรื่อง เรื่องการไปอวกาศเขาเรียกว่า Space Race นะฮะ เป็นการช่วงชิงกันอย่างมากๆเลยนะครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่สามมิถุนายนหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้าโอ้โหได้ออกไปเดินในอวกาศสุดยอดมากๆเลยนะฮะนี่ถ้าเชือกที่เกี่ยวไว้มันขาดหรือมันอะไรสักอย่างหนึ่งหรือปืนแก๊สหมดแล้วกลับเข้าไปไม่ได้โอ้โห คุณผู้ชมเอ้ยไม่อยากจะนึกนะครับคือการเดินอวกาศมันยิ่งใหญ่จริงนี่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนในหนัง Gravity นะครับออกหลุดออกไปนอกยานแล้วเชือกคงเชือกขาดหลุดออกมาโอ้โห อย่าให้พูดเลยครับนะฮะสยอง เรื่องเล่าอวกาศ